ผมเหมือนเดิมครับทำ quest คำขอครับผม วันนี้เราจะมาทำไม่มีเบาะแสนะครับ คนหลายใจนะครับผม โอเคครับ กดวาร์ปไปครับผม อันนี้ก็ถ้าหาก็งงๆกันนะครับ ผมหาก็ประมาณเกือบ20 นาที <laughs> ไปแต่ละชั้นครับผม มันเสียเวลาไงถ้าเราไม่รู้ใช่ไหมครับ แต่พอเรารู้ก็มันง่ายครับผม รอสักครู่ครับโหลดอยู่ครับผม โอเค โทรศัพท์ผมมันแรงนะครับ มันถึงอย่างเงี้ยครับผม โอเคครับผม กดวาร์ปไปไม่ได้ครับผม มันต้องวิ่งครับผม ขี่ม้าไป <laughs> ที่ผมดูบ่อยๆ ผมกลัวมันหลุด ผมบันทึกแล้วมันชอบหลุดครับ มันต้องทำหลายตอนอย่างเงี้ยครับผม ผมก็เลยแบบ อย่างเงี้ย ดูไปดูมา ดูไปดูมางั้นนะครับผม ขอโทษด้วยนะครับ บางที คือโทรศัพท์ก็ไม่ดี แล้วก็บันทึกหน้าจอก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ หลังจากที่เรารับ quest เสร็จนะครับ เรารับ quest เสร็จแล้วมันบอกว่าอย่างเงี้ย เรากดไปครับ มันบอกว่า ไปไม่ได้นะครับ ไปนะ สุสานเวอร์ชันสูงนะครับ แล้วก็กดตรงแผนที่นะครับผม กดแผนที่ กดตรงกลางครับ แล้วก็สุสานนะครับ นี่ไงครับ สุสานครับ ตรงนี้ครับ นี่ไง สุสานชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วก็กดตรงคำว่า ปกติ หรือความยากเอาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยน เนี่ย เปลี่ยนก็คือผู้มีฝีมือความยากนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ ตรงสีเขียวๆนี้นะครับ ก็กดวาร์ปเลยครับผม มันง่ายครับ เพียงแค่นี้เองครับ แต่ตอนแรกผมไม่รู้ ผมวาร์ปมั่วๆไปก่อน ผมหาทีละจุดครับ ตอนแรกผมหาชั้นหนึ่งก่อน แล้วผมค่อยมาเปลี่ยนความยาก ผมลองพอชั้นสองมันก็ไม่เจอ แล้วก็เลยมาลองเปลี่ยนเป็นความยากดูก็โอเคครับ เจอทันทีครับ เพราะว่าผมต้องไล่ทีละห้องครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า ไม่ใช่ ไปดูกันว่ามันจะใช่ไหมครับ พอดีพูดเร็วหน่อยครับ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ พูดเร็วหน่อย ถ้ามีตีสีเขียวก็คือใช่นะครับผม ถ้าไม่ใช่เดี๋ยวผมทำใหม่ครับ โอเคครับ มาถึงจุดนี้แล้วนะครับ แล้วก็ลุยกันครับ โอ้ ใช่ครับผม ตรงนี้เองนะครับ ทุกคนนะครับ สุสานวัวนะครับ ความยากนะครับ เอาเป็นว่าทำตามผมแล้วกันนะครับ ดูช้าๆก็ได้ครับ คลิปนี้มันไม่ค่อยยาวนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ